ที่บริเวณอรรถกวีสุนทรปาร์ค ถนนธรรมนูญวิถีและนิพัทธ์อุทิศ 1 นะคะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทางด้านพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมด้วยนายโชตินรินทร์เกตสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและลดรณรงค์อุบัติเหตุทางถนนในช่วงของวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยการขับเคลื่อนขบวนบูรณาการกำลังจากหน่วยงานต่างๆ อาทิกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 9 และข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา หน่วยสนับสนุนการตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง กำลังทหารมณฑลทหารบกที่ 42 และกำลังเสริมจากทหารพรานฝ่ายปกครอง เจ้าที่ชุดเทศกิจ รวมถึงเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และเพิ่มมาตรการและประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยและเพื่อแสดงออกถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่รัฐแสดงถึงความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวเพื่อต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงโดยมุ่งเน้นเรื่องยาเสพติดอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดซึ่งเป็นปัจจัยต้นเหตุของอาชญากรรมรวมทั้งได้กำชับให้ระดมสรรพกำลังเพื่อป้องปรามสกัดกั้นเหตุร้ายหรือเหตุรุนแรงต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐด้วย ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวนะคะว่าหน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่พร้อมสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รวมถึงมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดตลอดจนการป้องกันในจุดพื้นที่เสี่ยงช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ จากนั้นก็ได้มีการร่วมกันปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทั่วทั้งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจและมีความสุขกับการท่องเที่ยวในของจังหวัดสงขลาในช่วงของเทศกาลปีใหม่ประจำปีนี้ค่ะ